สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสุขสุขคนเนาะนกสลาไปมือกล้องเห็นบาต้นกาเห็นบาดเท้านะลงไปยังเหลือกปน่ะนะทงทีเท้าน่ะเสือมาเบิ่งดูเอองามปะโมงามกระลาบเสบแบบนี้แล้วขึ้นมาเบิ่งดูเท้าน้องนี่หนาเท้าเน้าเอากันแนวนี้เฮ้ยขอพี่มาปั้นปั้นดูอืมพระเจ้าวันสิลงชานีครับเกศเสียงเร็วล้มลือ พี่น้องมากำลังหนักนะนะสบายดีป้าลูกทยงานดีเลยสักคนเด้อเขาป่านํำกันพี่น้องแมนหาน้าให้่กติขขยสวยนี่เด้อพี่น้องใสพี่น้องทนีเดเท่าไงเท่ากําลังเกิดเขาหูวหน้ากูนบบ่อนิยม บอกขั้นเขาคู่เขากับเมาเชเซลพอเมนแมนพี่น้องคำว่ากูมึงนี่คือแบบพี่น้องของากันหรือว่าแมนแมนม่คู่แบบภาษาบ้านบ้านเราแบบบ้านบ้านเราแมนปาจึงพูดเองนาสิกาป่าเฮาปฏิถือกันนั่นวบามึงกูคือเฮาโตเต็งแบบแบบนี้แหละนอกกันหนึ่งก็เปนแมนเขาเลยว่ากูมึงเห็นนะพี่น้องหนาวไหม่ปหนาวไหมพี่น้อง ก็บวัชร์แมนสวบ้านดีพี่น้องมาแต่ว่าแม่นั่งกิกิป่ะพี่น้องเมื่อวานนี่คือคนป่าเมื่อวานมืัอนี้จากซีใครเน่น้อตัดผมมาใหม่จืจอกันขึ้เก่าอยู่บ่พี่น้องตัดผมมาใหม่พี่น้องไปเบิ่งกันฮันนอมัมเสวยตัวนึงขนาดน่างามได้น่าลายและงามตัดผมใหม่เราคือเก่าอยู่บ่พี่น้อง ผมวันมาสิทายคลิปไปตัดผมมาสิทายพี่น้องเบื้องต่อไปตัดผมแต่ว่ามาตุนกล้าพามวันพาตึกเหงือกเลยกับํำเลยกัมาบานน้องํำเลยแกับบริบริายตอนตัดผมมืดแล้วตัดผมนลตัดผมมืดไปนวน้องตอนหนยางเขาป่านี้โควิดเขาป่าพี่น้องเลยมาป้า่เอยมาต้่นต้นเหนยวยเวลามาเ็้าเลยโบวายด้เลยร อาทิตด์ที่พนักงานเลยอาทิตย์พี่น้องเดินดําห้องแจ่พี่น้องวันนี้ชิมาหารน้องม่ไปขายพี่น้องอาหน้องม่ให้น้องคัมไปขายแม่พอด้เงินเนาะไปกับแม่น้องกิ๊กแน่กิ๊กห่าไปขายให้กันแม่น้องกิ๊กนางนมทมาสี่คนพี่น้องสี่ก็น้องน้ำมือนี่อาหน้องม่สนีิป่าเพิ่นบอดดี้มาเนาะสนีิป่านะเพิ่นดำนาเพิ่นแค่ดำนา มังไงอะไรสี่ลูกชาวบาทแม่น้องกิกกีซื้อมาอันนี้นะมนังมังไงกับมารีแม่มังมังไงกับดูมาไปหนออ่มามังไงกับแพ้ไปคร,รับเงิดมาใหม่กันถือเอาเสียมพี่น้องกำลังลงหัวเนาะพี่น้องกำลังลงหัวอีกแล้วโอ้ยห,หน้าม,มานะ ไม่ได้ยังไงนอกอันเนืมาลิ่นแท่นี่สิผู้ว่าพลาดทัวแตกซะเปลมันลื่นผู้ไปตั้่คุณพีน่องเป็นอะไรพี่นอง่องเป็นอะไรบาทนี้กำลังบากขากนอง เ่มหล่อเบิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะก้มเนาะเป็นตัวในร้านหล่อผงเพิ่มในลมเลยหน้าเป็นอะไรป่านี้ป้าผู้เลยป้าในย่านเปียกบวก้าลงแตงกวไดเปียกพี่น้องเนี่ยมได้หน้าไม่จะเปียกก่อนแล้วอย่า้ปเอาไปเลิกอยเย็นค่ะคุณพ่อยากจะลุก ภาพครับน้ามาครับวภาพไ่ได้หนีเสียรจมาเบิร์นใะมาเบิ์นเอ้ยเามในนี่สิว้าวอีพ่อมาในนี่ได้เฮ้ยพ่อมาในนี่แต่เก่าคยงนีึ่งยุ่นะได้นะยุ่เนี่ย จจกสีได้ย,ยังเนงาะสีได้ยีบอเด้โทรศัพท์ว่มีกันสันเขา้าป่าว้าคือหกแท,ทนเห็นยีบอหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้ก็ยู่สัน้นสั้นพี่น้องเลยม่ปุ่งสิพัดกิ้งเลย กินัะพัานหัวแล้วนี่อุ้ยหน่อมันน่งขาวบอน้ามลพี่น้องนเลยโคหน่อยบอเสียมาจากขาวแล้วบอน้องอันนี้ซาบลิมเนี่ยเสียมกันนี่พี่น้องได้อีกแล้ว หน้าใหม่พี่น้องโอ้ยชัดสูงโผล่พี่ว่าันิเบ้อเดี๋ยวมีนขี้แค่เยนี่พี่น้องหน้าใหม่อือหือะคือคนลายเท่บนแล้วบนแล้ว้ยพี่น้องเฮ็ดเนียงนี่พี่น้องเฮ็ดเนียงวะนี่นาะ เงูคาตันงูหินโอ้ยกินที่หาบคืนเบืงคางฮักเบืงคานั่นฮักเบืงคางอะไรนงูเบื่อพี่น้องเหรอเหงูเบื่อพี่ย้เีวนี้บอเงูกินบได้คาตันคาปองกินได้เหงูหิน่กินได้เสร็นะครับบเอาอกควเห้งูกินก็สีงเงี้งเ้าบักแมนเท่านน้ถ่วงเลยก็ พ่ต้องห้นั่น่วมได้ไหมครับกี่ตุ่มข้างเขาได้ไหมแม่พอต้วางซ้ำมือซ้ำขึ้นบางใจแต่ว่านขึ้นลังบ้าพ้นค่าที่จ้มือน้าก็เมนจะพัน่อน่องตุอันคุ้มเดียวแม่เฮ็ดเองพี่น้องอเฮ็ดไข่เฮ้ยเฮ็ดใค่ดงดงมืองแม่ดงมะคยได้ยานั่งนิยมเฮดดงมือนเฮ็ดไครดงเคยเห็น้ให้ไปกิ๊กเป็นเบิ่ง

พี่งานลงไปหนีนี่ชีเล็กเนี่ยชีขามห่วยห่วยน้องนัดเสียนวังกี้นี่วังกี้น้องนัดอองแม่น้องกิกชีอูแม่น้องกิกขามน้ำพอดีล้มล้มน้ำกัดอุ้ยขามน้ำก็อุ้ยอย่าโทรศัพท์ตกงน้ำเด้ออ้ป่าม่ะว่าง ฟางหวัวก,สก็สัน้นเราสั้นขึ้นในปากลิงแท็กเป็นอะไรหรือปากลีงา,ากค่นถ้าากโคนก็สั้นนะพีน่าาน้องขั้นบนงายจังหมดสัน้นอุย้ยทางลงก็ได้หกแห้งอะไรฟูขามห่วยแล้วบ่ไปไชมาใช้ามแต่ห่วยขามไปขามมา,า <c oughs> อ,อยู่นู่นไม่กับไรสั้นบัดนี้โอ้ยเมื่อยเลย แม่ต้องพี่กว่าแม่เทนน่าไม่ไหวมากพูนตรงนั้นแล้อย่าเปียกได้เพรายันเท่าระคับเปียกเอย่ว่าข้าบดิ้นเพื่ออยทุกอย่างมาใส่ทงกบน่อุ้ยคักรีบรรยากาศห้านมายตามน้ำเลยอุ้ย คนนี้ไม่ได้เปิดกล้องมองคนไทยเบิง่งเลยแม่ว่านบรรยากาศมันดีเลยอุ้ยฉากกระโดด<ว><น>โอ้เย็นนี่เย็นดิอากาศดีขนาดอากาศดีน้ำก็บแบบเย็นดีอุย้ยบรรยากาศดีดีบรรยากาศแบบพรมไม้แบบพรแดดอากาศเย็นอีกเปียกแล้วบันทึกนี่น้ำไปน้ำซ้อนเลยไปเลย อุ้ยขากระดอเช็ดเช็ดเอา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 ใครเดาะทศชั้นตฐนกาทศชั้นตนกากานน้ำย่างดีพี่น้องตุ๊กน้ำตายเลยเออกันน้ำย่างดีต้ลปไปนี้มีจัดเลยมีจิลี ็นะังนองอุ้ยคนใหม่เได้เสืใหม่จอจุ่มน้ำแล้วพี่น้องกระตาบาตุ่นกะจุ่มน้ำแล้วใครแตนโทรศัพท์มาจุ่มน้ำอ้ยเกือกือเมนกอดคอนใหม่อุ้ยอันขามคอนใหม่บางนึงตี่ค้อนใหม่เกือเมนนดกอดคอนใหม่ นังกอดกกเป่าเงาคือคนเป็นบ้าหน้าหน้า เข้าว่าบ่ได้มาจังเห็นพ่เทโนเฮาแงอยู่เทียงนาคนเดียวล่ะกะบ่มีนบ่แวอุ้ยนำมันถือกล่องมันเลยมัวไม่ไม่บอุอน ปนัดชิกิงมาหันยีดอกมาได้ยีดอกบังบางข้างกับชิลงเอินเล่าน้องนัด,พออนนดกกนเพระาดดะว่าซื้อสองแล้วน้องนัดปกติมาตุนกากเอินปนัดเด้อเราเป็นป่าได้ธรรมดาเอินป่าแล้วก็บังบางเชื่อกันลงเอิญน้องนัดเพราะว่าซื้อสองน้องนัดซื้อสองแล้วน้องนัดกเอินซื้อสองเล่านาะอุ้ยมาตุนกากเหยียบน้ำจิบดิ

น้องน้ำก็ดกแดดเด้อเออเอออุย้ยบนขาเลยบุมีบานี่มาต้นกาสิขาบนีเห็นบงเหยียบไหมน้องนี่บงเหยียบก็มีเหยียบแล้วก็คืนนี้แล้วนี่เดือดหันก็ได้ดีนาะงชันี้มาต้นกาดูดขาดแล้วนี่มาต้นกานพี่น้องสงกขาดทำกระมีพี่น้องเลยสงกขาดแล้วโอ้ยขาบมันบ่ได้ไม่ข้าดใส่ฉุกขาด พอดีกินข้าสาารอพี uh, <USC. S 2> ่น้องตขาดได้ได้ติดขาออกมาพอขาดโอ้ยมีมนพี่น้องคืองมพ่นมหอีกเลยพี่น้องไยใช่นี่เพราะว่ากันมายุกัดหูแม่ปะีเสือห่อไว้พี่น้อง

บตอนนั้นเออหลวงป้าพี่น้องฉันลงคลิปนี้ก็จบเพลงทันดิพี่น้องออนคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์มาต้นกาเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดีพี่น้องลืมกดได้ไปแชร์เด้อพี่น้องติ้งเด้อไปต่อเนาะ